ทองคำก็เห็นถ้าเห็นเส้นที่ขีดที่อยู่นะครับ ก็เป็นลง นะฮะ
อืมครับ
time frame หลักนั่นก็คือเป็นลงนะครับ มองย้อนกลับไปก็คือตัวนี้เป็นลงเห็นไหมฮะเป็นลงละครับ เป็นลงก็เป็นลงลักษณะของการ sideway down ลงนะฮะไม่มั่นใจนะครับ คนเล่นก็ไม่มั่นใจนะแต่ดูตรงนี้ก็เป็นลง
อืม
นะครับ ดูตรงนี้ก็เป็น ลง แต่เป็นลงลักษณะของการที่ลงแบบ sideway down นะครับ sideway down ละนะครับ อาจจะไม่กล้าลงแรง เพราะกลัวดอลลาร์อ่อน ก็เลยไม่กล้าลงแรง พอดอลลาร์ขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่รู้ว่า ขึ้นมาก็คือดอลลาร์มันแข็งนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าจะลงก็กลัวทองคำขึ้น กลัวทองคำขึ้นเพราะว่าดอลลาร์มันอาจจะอ่อนก็กลัวทองคำขึ้นนะก็ยึกยักยึกยักกันอยู่นะครับ ทองคำ ระยะสั้นๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีเด้งได้นะฮะ แต่การที่เด้งแล้วไม่ถึง 1942ก็เป็น short ทุกราคา เป็น short อยู่ก็คือเด้ง short stop loss 1912ครับ
ทองคำนะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าช่วงหลังเนี่ยเป็นช่วงในกรอบของ sideway อยู่นะครับใน time frame day เนี่ยนะครับก็เรียกว่ายังไม่ได้เบรกด้านใดด้านหนึ่งนะครับขึ้นไปด้านบนก็ยังไม่ผ่านลงมาด้านล่างก็ยังพอรับอยู่นะครับ3ชั่วโมงเองนะครับภาพรวม3ชั่วโมงนะครับก็สังเกตมีการย่อตัวลงมานะครับ ผมมองว่าตรงนี้ถ้าย่อตัวไม่หลุด low เดิมเนี่ยน่าสนใจมากสำหรับตัวทองคำเพราะว่ามันมีโอกาสจะลง wave 2เพื่อจะขึ้น wave 3ใน cycle ใหญ่ของชุดนี้นะครับงั้นแนวรับสำคัญของตัวทองคำเนี่ยจะอยู่ที่ 1905 ตีสัก 1,900 ก็ได้นะครับกลมๆในรอบนี้ แต่คราวนี้ถ้าเกิดใครจะเล่นทองคำเนี่ยก็ต้องดูค่าเงินบาทด้วยสักนิดหนึ่งนะถ้าเรา
อืม
ซื้อทองอะไรอย่างนี้นะครับนะยกเว้นเล่น GO ธรรมดาอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคุณซื้อทองตอนนี้นะครับก็บางทีทองมันลง หมายถึงว่าตัว spot มันลงอะนะแต่ว่าทองบ้านเรามันไม่ลงนะครับนะมันมีค่าเงินบาทที่พยุง
อืม เอาค่าเงินบาทอ่อน
ใช่ภาพพยุงไว้อยู่นะครับ
อืม
ตำแหน่งนี้ GO ในภาพ30นาทีเนี่ยเขาพักฐานอยู่นะครับนะ ภาพรวมของโมเมนตัมนะครับ เชิงลบเนี่ยจะหมดไปนะครับเมื่อเขาเริ่มขึ้นมาปิด gap ได้งั้นถ้าเกิดคุณเห็นตัว Gold GO ครับขึ้นมาสูงเกินสัก 1940 นะครับตรงนี้มีโอกาสที่จะพักฐานจบนะครับนะ1940 ตรงนี้นะครับจะเป็นสัญญาณที่เรียกว่า GO 30นาทีมีโอกาสที่จะพักฐานจบได้ก็คือเข้าสู่ cycle ใหม่นะครับแต่โดยมุมมองผมเนี่ยมุมมองว่าเขาอาจจะมีการลงอีกสักเครื่องหนึ่งได้นะครับก็คือลง A ขา B แล้วก็เดี๋ยวลง C สักทีหนึ่งจะเป็นการลงครั้งสุดท้ายที่เตรียมที่จะขึ้นใหม่นะครับอีกทีหนึ่งเนาะ งั้นก็
อืม
ตอนนี้แนวต้านสำคัญกันมาสัก 1940สำหรับตัว GO นะครับ
ทองคำเนี่ยดูเหมือนจะมานะ เหมือนจะอยากมา เพราะถ้าลงไปแล้ว แล้วรอบนี้ รอบที่แล้วเนี่ยทำ lower low แล้วมี divergence ทำให้หุ้น ทำให้ตัว ทองคำมันเด้งขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ lower low แต่ก็ยังไม่มี higher high มันเป็นกึ่งลักษณะยังทำสามเหลี่ยมอยู่ เดี๋ยวรอดูให้ความชัดเจน ถ้าหลุดต่ำกว่า 1,900 ก็ไม่ดี นะแต่ถ้าค่อยๆไต่แล้วกลับไปทะลุ
อืออือฮึ
1,555 ได้ อาจจะมีนโยบายอาจจะมีทิศทาง ในทางบวกนะครับ แต่ต้องดูตอนนี้เขาเหมือนเขาเกาะอยู่ในสามเหลี่ยมอยู่ครับทำ
อืม
sideway ของเขาอยู่ ให้ดูสั้นๆว่าถ้าไม่หลุด 1,900 ไม่เป็นไรแต่เทรนด์ใหญ่ๆดูเหมือน มันดูได้หมดเลยฮะจะมองถ้าเรา delete ไปเยอะๆเนี่ยถ้าคนดูตามผมไปเนี่ยทองนี่ออกได้ทุกหน้าเลยอะนะถ้าใคร
อือฮึ
delete ไปเยอะๆ จนเห็นแค่ 2-3 ปีเนี่ย มันอาจจะมองกลับทิศไปเป็น invert head and shoulder อาจจะกลับไป 2,100 ก็ได้ แต่ถ้าใครมองแค่เอาแค่ช่วงต้นปีมาเนี่ยหุ้ยตัวนี้มันเหมือน head and shoulder กำลังจะลง มา 1,800 ก็ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยณตรงนี้ให้ดูกรอบไว้ดีกว่าครับถ้าไม่หลุด 1,900 ไม่ต้องระวังแต่ถ้าหลุด 1,900 เนี่ย ให้คิดในทางลบไว้ดีกว่า
ดูภาพรวมเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณเลย นะสมัยโบราณเลยราคาทองคำมันไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันคือเงิน เขาใช้เป็น currency กันนะฮะ จน 1971 เนี่ย ที่นิกสันเขาประกาศ ไม่เอาละ ไม่ใช้เป็นเครื่องค้ำ การพิมพ์ธนบัตรแล้ว ค่าเงินดอลลาร์ก็ตกพินาศสันตโลเลยเห็นไหมฮะดูเหมือนกับทองคำขึ้นเนี่ยมันประวัติศาสตร์เป็นอย่างนั้น แล้วมันก็ขึ้นไปเพราะการตกของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจาก35 บาท เมื่อก่อนที่ให้ทุกประเทศเอาทองคำไปฝากไว้ที่ฟอร์ตน็อกซ์นะ แล้วการันตีเลยว่า35 บาทเนี่ยแลกคืนได้1ทรอยออนซ์ นะ แล้วก็ใครฝรั่งเศสเป็นคนเอาเรือปืนไปปิดอ่าวคนแรกใช่ไหมที่ขอทองคำคืนน่ะ ก็ได้คืนมารู้สึกคนอื่นจะเอาบ้างปรากฏโดนชักดาบเกือบหมดน่ะ ไม่ได้ <laughs> โดนชักดาบเข้าใจว่าประเทศไทยก็โดนชักดาบหมดนะทองคำไม่รู้อันนี้ไม่รู้เขาไม่เคยเป็นข่าวกันเรื่องพวกนี้แปลกดิ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยพอมันเริ่มหมดค่า นะฮะ หมดค่าคือเงิน fiat มันหมดค่าเพราะไม่เอาทองคำแบ็คหลังเนี่ยมันก็เป็นขาขึ้น1 2 3 4 5เป็นธรรมดา นะฮะก็เป็นขาขึ้นทองคำก็อยู่ในขาขึ้นนะฮะแต่อยู่ในขาขึ้นเราเห็นว่า3 4ลักษณะ3 4เหมือนเงี้ย3แล้ว A B C สั้นๆเนี่ยเกิดขึ้นพักหลังเนี่ยบ่อย3 4แบบนี้ก็ธรรมดา ตรงเนี้ยน่าจะเป็น5 3 4แล้วน่าจะเป็น5แต่ว่าทองคำเนี่ย ค่าเงินดอลลาร์ มีปัญหาอย่างนี้เนี่ยที่เขาจะเกิด de-dollarization กันทั่วโลกเนี่ยมีปัญหาอย่างเงี้ย3 4 5เนี่ยนะฮะมันจะเป็น extended 5คือไม่ใช่1 2 3 4 5แต่เป็น1 2 3 4 1 2 3 4 5เล็กอยู่ข้างใน เป็นอย่างนี้นะฮะเป็นอย่างนี้โดยปกตินะฮะอย่าขีดเส้นให้ดูนิดนึง ขีดเป็นในนี้แหละ เนี่ยโดยปกติชาร์ตเนี่ยนะฮะจากฐานเนี่ยนะมันจะขึ้น1นะฮะแล้ว2ลงลึก นะฮะ 80% นะฮะ3ขึ้นเยอะเลย นะแล้ว4จะเป็น sideway A B C ยกแล้ว5ก็ขึ้นไปเนี่ยฮะ5จะขึ้นสูงกว่า เนี่ย3 4นิดเดียวอย่างเงี้ย1 2 4 5นะฮะแต่5เนี่ยนะฮะมันอาจจะขึ้นไปเป็น
ครับ
extended ก็ได้ขึ้นไปเป็นเนี่ย1 2นะแล้วก็3ไปลิฟเลยก็ได้4 5ไป อันนี้เป็นลักษณะของตลาดซึ่ง bullish มากเกิดขึ้นเฉพาะตลาดซึ่งมีสินค้า futures เท่านั้น ซึ่งทองคำมี futures นะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิด extended wave 5 ในทองคำเนี่ยเป็นไปได้ ถ้าเกิด extended wave 5 เนี่ย wave 5 เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า bullish มากเหลือเกิน bullish มากเหลือเกินแปลว่าอะไรแปลว่า wave 1เนี่ยจะลงไม่ใช่ 80% จะลงน้อยแล้วเป็น running flat ABC ขึ้นไปเลย มาอีกแล้วลักษณะ super bull เนี่ยมาอีกแล้ว ในอนาคตเนี่ยปลายปีนี้ต้นปีหน้าเนี่ยทองคำเนี่ยดูตาม timing เนี่ยจะเข้าโหมดของ super bull เพราะฉะนั้น3 4 5เนี่ยลุงเข้าใจว่าเป็น1ละ1แล้วก็รอ2 3 4 5ไปลิบเลยแล้ว2เนี่ยจะเป็น running flat คือ A แล้วก็ละ1 A B C เป็น B แล้วลง C ช้ามากทองคำนะฮะคาดว่าจะสร้างฐานแถวนี้เนี่ยอีกเป็นปี เป็นปีแต่ภาพใหญ่เนี่ยขึ้นแน่แต่จะ sideway อยู่แถวนี้เป็นปีเนื่องจากการดิ้นตาย ครั้งสุดท้ายของเงิน fiat currency ซึ่งพิมพ์กันเองตามใจชอบของทุกประเทศนี่แหละแต่มันใหญ่เหลือเกินมันไม่ตายทันทีง่ายๆแบบ5เดือน6เดือนมันใช้เวลานานนะในอดีตก็ใช้เวลาเป็นร่วมๆ10ปีกว่ามันจะตายกันแต่ละสกุลแต่ละสกุล แต่ว่าอันนี้คงไม่ถึง10ปีเข้าใจว่าปี2ปี เพราะฉะนั้นในมุมมองปี2ปีก็คาดว่าจะเป็น sideway อยู่แถวๆเนี้ย นะ เมื่อครบ1เนี่ยเมื่อครบ A B C เมื่อไหร่เป็น2เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อนั้นจะระเบิดเถิดเทิง ลิบเลยนะฮะ ค่าของเงินกระดาษทั่วโลกเนี่ยจะตกหมดเลย นะฮะอันนี้ก็ต้องยืนรอว่าเมื่อไหร่คราวนี้มาดูละเอียดนิดหนึ่งว่า ดู time frame เป็น day ว่าเราจะเมื่อไหร่ล่ะ ลุงเข้าใจว่าตรงนี้เป็นขึ้น1 2 4แล้วนี่ขึ้น1ละ1มันก็จะลง2ลงมาที่นี่ 80% ที่ประมาณ 1,200 1,300 แต่ลักษณะที่ bullish มากมันจะเป็น 1 แล้ว A B C เป็น running flat อีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น A อยู่เนี่ยถูกต้อง โดยปกติเนี่ย1เนี่ยแล้ว A มาเนี่ย A มันจะลงมา test หัวของ 1 แถวๆนี้ นะฮะ มันลักษณะของมัน แต่นี่มันลงมาไม่ถึงแปลว่ามันพร้อมที่จะเป็น running flat แล้ว แล้วมันเริ่มต้นจากตรงนี้แล้ว จาก 4 เนี่ย แล้วขึ้น wave สุดท้ายเนี่ย ถ้าขึ้นเป็น 5 หรือเป็น 1 5 หรือ 1 ก็ตาม มันต้องขึ้น 1 2 3 4 5 แต่นี่1แล้วลงนิดเดียว running flat แล้ว A B C เห็นไหม running แล้ว มันลงไม่ลึก เห็นไหมฮะอันนี้เป็นลักษณะของตลาดซึ่งกำลังจะ bullish เต็มที่ แล้วมันก็ bull จริงๆ จาก 1,150 ขึ้นไป 2,001 แล้ว bull จริงๆ และมันในภาพใหญ่เนี่ยหนึ่งใหญ่เนี่ยก็ลงเป็น A B C ในภาพใหญ่ก็ bull เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทั้งแนวสั้นแนวยาว แนวกลางแนวอะไรเนี่ย ทองคำ bullish มากนะฮะแต่ว่าการที่เป็น A นะฮะแล้วขึ้น B เนี่ยนะ A เนี่ยจะเป็น 3 หรือ 5 ก็ได้ 1 2 3 เป็น A ส่วน B เนี่ยต้องเป็น 3 เสมอก็เป็น A B C เป็น 3 เสมอขึ้นไปแถวนี้ แล้วลง C อีกทีเป็น 1 2 3 4 5 เมื่อจากนั้นนะจบแล้วเนี่ยนะอีกประมาณ 2 ปีเนี่ยทองคำถึงจะระเบิดเถิดเทิงเลย แต่ระยะสั้นตรงนี้มันขึ้นเป็น A เล็ก มันต้องลงมาเป็น B ก่อน ระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะลงมาแต่เนื่องจากมันเข้าสู่ super bull mode มันเป็น running flat ก็นึกเป็น A แล้วอาจจะเป็น 1 2 3 running แถวนี้ เพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่าจะเป็น sideway อยู่แถวแถวนี้สักพักหนึ่งนะฮะ1,900 2,000 ประมาณแถวๆนี้สักพักหนึ่งนะฮะถ้าเจอ support ดีๆนะฮะทุก support ดีๆเนี่ยก็น่าจะเป็นการซื้อเพื่อเก็บสะสม สมบัติเอาไว้ นะฮะ support ถ้าเจอ support ดีๆก็รอดูแล้วกันอันนี้ ถ้าโดยปกติก็คือว่าซื้อเก็บเอาไว้ทุกครั้งที่มีสัญญาณเขียวทยอยซื้อไปเรื่อยๆเก็บไว้ ไม่ใช่โหมหมดนะฮะเพราะมันยังฟอร์มตัวไม่เสร็จก็ซื้อเก็บเอาไว้ โดยทั่วๆไปนะฮะก็ bullish มาก แต่ short term เห็นไหมครับยัง sideway อยู่ตรงนี้